เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมถุนประจำเดือนมีนาคมในเรื่องของความรักการงานการเงินของชาวราศีเมถุนนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะในส่วนแรกก็จะดูดวงในอดีตไล่เลียงไปจนถึงปัจจุบันอนาคตของชาวราศีเมถุนนั่นเองนะคะ อย่างนั้นอาจารย์มาเปิดไพ่ในอดีต ของชาวราศีเมถุนกันก่อนเลย ใบแรก The Empress สี่ไม้ อัศวินถือเหรียญ The Tower แล้วก็ต่อมาด้วย 6 เหรียญนั่นเองนะ ในใบแรกในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมถุนก็บอกให้เห็นว่าโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีเมถุนมีความเป็นแม่สูงหรือมีความที่เป็นผู้หญิงสูงมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตค่อนข้างดีสามีให้ความเคารพยกย่องหรือบางทีเหมือนใส่พานขึ้นหิ้งนะคะคุณไม่ต้องทำงานหนักหรือเหนื่อยอะไรมากมายเลยบางคนเนี่ยสามีให้ออกจากงานมาดูแลบ้านดูแลลูกดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็ในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณให้ความสำคัญกับความสวยความงามมากๆให้ความสำคัญกับความสวยของตัวเองเห็นตัวเองโทรมนิดโทรมหน่อยไม่ได้จึงเห็นหลายๆอย่างนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมถุนผู้หญิงนั้นดูแลรักษาตัวเองเป็นอย่างดีด้วยนะถึงแม้จะอายุเยอะแล้วชาวราศีเมถุนก็ยังรู้สึกว่าดูเด็กแล้วก็หน้าตาดูดีอยู่นั่นเองนะคะบางคนอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมาะกับคุณเช่นเดียวกันในช่วงอดีตที่ผ่านมานะแล้วผู้ชายชาวราศีเมถุนในช่วงอดีตที่ผ่านมาเป็นไพ่นาลีอุปถัมภ์ไพ่ใบนี้ก็สื่อให้เห็นว่าทุกครั้งที่คุณต้องการการ support หรือต้องการความอุปถัมภ์ค้ำชูนะขอความช่วยเหลือจากเพศหญิงจะได้รับอนุมัติแล้วก็จะได้รับความอุปถัมภ์มากกว่าเพศชายด้วยซ้ำไปคุณลองสังเกตดูก็ได้ในช่วงอดีตที่ผ่านมาเพราะมันเป็นไพ่ในอดีตแล้วนั่นเองนะ เพศหญิงนะอาจจะมาในรูปแบบของแฟนภรรยาแม่เพศหญิงที่คุณให้ความเคารพนับถือก็ได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมานะก็คือไพ่สี่ไม้ในช่วงอดีตที่ผ่านมาบางคนมีข่าวดีเกี่ยวกับการปลูกบ้านใหม่สร้างบ้านใหม่เพิ่งเสร็จหรือมีการทำบุญบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนมีบ้านดีอยู่แล้วก็อยากจะปรับปรุงบ้านรีโนเวทบ้านอะไรก็ว่ากันไปนะคะเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆเลยในอดีตของชาวราศีเมถุนนะแล้วก็มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนั่นเองนะบางคนอาจจะมีการขยับขยายธุรกิจให้มันใหญ่ขึ้นให้มันดีขึ้นบางคนอาจจะเป็นห้องแถวเล็กๆต่อมาก็อาจจะขยายใหญ่นะบางคนส่วนใหญ่แล้วก็จะไปอยู่ที่ตึกแถวหรืออะไรประมาณนี้นะชั้นบนก็สามารถอยู่อาศัยได้ชั้นล่างก็ขายของนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อมาก็จะเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญใบนี้เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องของความรักมากๆนะจึงเห็นได้ว่าทุกครั้งที่มีความรักชาวราศีเมถุนจะเป็นคนที่ทุ่มเทมากๆเทหมดหน้าตักเลยนะจึงเห็นได้ว่าบางครั้งที่เสียใจหรือผิดหวังอะไรจากความรักจึงเห็นได้ว่าคุณนั้นเศร้าแล้วก็ดิ่งมากๆเพราะว่าคุณเป็นคนที่ช่างทุ่มเทแล้วก็กล้าได้กล้าเสียอยู่พอสมควร นะและในเรื่องของการลงทุนชาวราศีเมถุนนั้นเป็นนักลงทุนที่แบบบางทีนะ หน้าใหญ่ใจโตนะรู้สึกว่าเอ๊ะเราต้องทำให้สมฐานะเรานะเราต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เรื่องเงินเอาไว้ทีหลังเอาหน้าไว้ก่อนหรืออะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่แล้วชาวราศีเมถุนก็จะประมาณนั้นด้วยแล้วก็การลงทุนนะชาวราศีเมถุนถ้าจะลงทุนในอดีตที่ผ่านมาส่วนใหญ่แล้วชอบลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ชอบลงทุนในที่ดิน หรืออาจจะเป็นตลาดหุ้นหรืออาจจะเป็นทองอะไรประมาณนี้ซะเป็นส่วนใหญ่ในอดีตที่ผ่านมา ต่อมาเป็นไพ่ The Tower นะใบนี้นะเป็นการแตกหักเป็นการที่ประมาทอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตของชาวราศีเมถุนในอดีตที่ผ่านมาคุณใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะประมาทนะถ้าเป็นในเรื่องของความรักคุณอาจจะประมาทอาจจะไว้วางใจเขามากจนเกินไปรักเขามากจนเกินไปรู้สึกว่าเอ๊ะเขาคงไม่หักหลังเราหรอกความรักของเราคงจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงหรอกนั่นนี่นะแต่มันมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันเกิดขึ้นอย่างฉับพลันทำให้ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมถุนรู้สึกว่าเอ๊ะ สิ่งที่แน่นอนมันคือสิ่งที่ไม่แน่นอนนี่นานะใช่นะคะ ตรงเป๊ะตรงประเด็นจากที่อาจารย์บอกไพ่ใบนี้เช่นเดียวกันนะบางคนความสัมพันธ์จบลงอาจจะเป็นเพราะว่าเสียความรู้สึกเสีย ผิดหวังอะนะคะเสียความรู้สึกผิดหวังจากคนที่เรารักมากๆอารมณ์ประมาณนั้นอาจจะเป็นตัวชาวราศีเมถุนหรือคนรักของชาวราศีเมถุนก็ได้นะคะที่รู้สึกเสียใจที่รู้สึกเสียความรู้สึกกับความรักที่มันพังลง นะ แล้วก็อุบัติเหตุนะใน อดีตที่ผ่านมาส่วนใหญ่แล้วชาวราศีเมถุนอาจจะเกิดจากการประมาทเลินเล่อโดยเฉพาะในช่วงตอนกลางคืน การขับรถตอนกลางคืนอะไรเงี้ยจะมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุมากกว่าตอนกลางวันเนี่ยนะคะ ถือว่ายามวิกาลไม่ค่อยที่จะ work เท่าไหร่นะสำหรับชาวราศีเมถุน ใบสุดท้ายในอดีตของชาวราศีเมถุนก็คือไพ่6เหรียญนั่นเองนะใบนี้นะเป็นการแสดงถึงความแบ่งปัน การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ถ้าเกิดว่าชาวราศีเมถุนรู้สึกว่าเอ๊ะรักหรือเอ็นดูใครสักคนหนึ่งคุณก็สามารถที่จะช่วยเหลือจุนเจือคนเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีแต่ก็อย่าลืมนะบางทีเราเอ็นดูเขาเอ็นเราก็อาจจะขาดเราควรที่จะดูให้ดีๆด้วยว่าเขาน่ะจะเป็นคนที่สำนึกรักเป็นคนที่รู้บุญคุณคนไหมถ้าเราไปช่วยเหลือเขานั่นนี่บางคนเนี่ย เขาอาจจะตีความหมายจากการช่วยเหลือของเราโอ้คุณก็เข้ามาช่วยเหลือเองนี่ฉันไม่ได้เรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะเกิดกรณีแบบนี้ทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นเจ็บช้ำน้ำใจได้ไม่น้อยนะจากการที่คุณเป็นคนใจดีฉันอยากช่วยคุณฉันเต็มใจช่วยคุณแล้วฉันช่วยแล้วทำไมต้องมาพูดอย่างนี้กับฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ถ้าชาวราศีเมถุนคนใดในอดีตที่ผ่านมา ให้คนหยิบยืมเงินนะด้วยความสงสารด้วยความเป็นเพื่อนกันด้วยความเป็นญาติพี่น้องหรืออะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่แล้ว บางคนเนี่ยเลิกถึงขนาดเลิกคบหาดูใจกันหรือเลิกคบกันเป็นเพื่อนกันไปเลยก็มีนะจุดนี้ถือว่าเป็นการทวงยากมากๆนะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ในอดีตนะของชาวราศีเมถุนส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุไฟราศีธาตุดินนะ ต่อมาเป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีเมถุนนะคะ ว่าในปัจจุบันของคุณนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนั่นเองนะคะ ดูที่ไพ่ใบแรกกันเลย The High Priestess 3 ไม้ The Chariot 6 เหรียญขึ้นอีกแล้ว แล้วก็ต่อมาด้วยราชินีถือเหรียญนั่นเองนะสำหรับไพ่ใบนี้คือไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ประจำราศีมีนมีชาวราศีเมถุนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมีนอยู่ในตอนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันคือจากตัวไพ่ใบนี้นะเหมือนเสาสองเสาที่มันเป็นเสาสีขาวแล้วก็สีดำนั่นหมายความว่า เหรียญก็มีสองด้านคนก็เหมือนกันชาวราศีเมถุนบางทีก็มี อารมณ์ดีบ้าง อารมณ์ไม่ดีบ้าง บางทีก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย หรือบางคนใช้คำว่าผีเข้าผีออกอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าสัญลักษณ์ของชาวราศีเมถุนคือเป็นคนสองคนเหมือนเป็นคนแบบสองบุคลิกหรือสองคนในคนคนเดียวอะอารมณ์ประมาณนั้นนะ ผู้หญิงชาวราศีเมถุนในช่วงปัจจุบันใบนี้นะ คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แพรวพราวมากๆ ถึงแม้ว่าคุณจะมีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้ว หรือแม้คุณจะยังคงโสดอยู่ก็ตามนะ มีเสน่ห์แพรวพราว มีราศีสง่าราศีดีมากๆในช่วงนี้ ต้องระมัดระวังในการที่ใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของคุณนะ อาจจะ กลายเป็นความรักสามเศร้า กลายเป็นความรักที่แบบบางทีเขาเข้ามาโดยเฉพาะคนโสดชาวราศีเมถุนนะต้องเตือนนิดนึงนะ เขาเข้ามาเขาอาจจะไม่โสดหรือโสดจริงก็อาจจะโสดปลอมหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้ แล้วคุณอาจจะมารู้ทีหลังว่าคุณตกอยู่ในสถานะของคนที่มาทีหลัง หรือคนอยู่ในสถานะของคนที่เป็นเมียน้อย อันนี้ก็ต้องระวังด้วย ต่อมาผู้ชายชาวราศีเมถุนนะอารมณ์อ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษในช่วงนี้อาจจะหลงรักใครปลื้มใครชอบใครหลงไหลได้ปลื้มใครได้ง่ายๆได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะอาจจะมีการรักซ้อนคบซ้อนกันเกิดขึ้นอาจจะเป็นไปได้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะหรือต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวหรือมีเจ้าของอยู่แล้วแต่ก็มาแอบคบหาดูใจกันเป็นรักซ้อนเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อมาก็คือไพ่สามไม้ใบนี้นะ คนที่มีครอบครัวที่มีธุรกิจเป็น Family Business หรืออะไรประมาณนี้นะมีโอกาสว่าชาวราศีเมถุนจะต้องได้มีโอกาสไปสืบทอดธุรกิจต่อจากครอบครัวมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงเลยร้อยละ 70% เลยณเวลานี้นะบางคนนะอาจจะเป็นสูตรอาหารหรือสูตรร้านอาหารอะไรเราต้องไปรับช่วงต่อแล้วต้องเป็นรุ่นต่อไปในการไปบริหารจัดการหรืออะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะเป็นบริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้องไปรับช่วงต่อไปทำงานต่อของครอบครัวนะอะไรประมาณเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกันถ้าเป็นในเรื่องของการรอคอยชาวราศีเมถุนบางคนอยู่ในช่วงของการฝึกงานทดลองงานนะบางคนอาจจะเหลืออีกแค่3เดือนหรือช่วงทดลองงานผ่านมาแล้ว3เดือนอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็ต้องเป็นการรอคอยนิดนึงในเรื่องของการทำงานนะคุณจะใจร้อนไม่ได้นะโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานต้องใช้เวลานิดนึงถ้าเป็นในเรื่องของความรักในปัจจุบันของชาวราศีเมถุนนั้นก็อยากจะบอกว่าจริงๆนะคุณเป็นคนที่ คิดถึงคนไกลอาจจะเป็นไปได้ว่าชาวราศีเมถุนห่างไกลจากคนรักในช่วงนี้เป็นรักทางไกลก็มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงมากๆบางคนรักทางไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็มีเช่นเดียวกันรอคอยการที่จะได้มาเจอกันรอคอยการที่จะได้มาเจอกันตัวเป็นๆบางคนคุยกันโลกออนไลน์มาได้สักพักหนึ่งแต่ยังไม่เคยเจอตัวจริงอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ต่อมาก็คือไพ่ The Chariot ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎนะมีชาวราศีเมถุนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันจากตัวไพ่ใบนี้คือคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะเป็นคนที่ท้าทายถึงแม้ว่าจะมีพายุมีฝนมีอะไรจากการเดินทางนะ ส่วนใหญ่แล้วชาวราศีเมถุนก็เดินทางค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดหรือบางคนอาจจะเดินทางไกลถึงต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่อนข้างที่จะเดินทางค่อนข้างเยอะหรือบ่อยนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ชาวราศีเมถุนเนี่ยหลายคนมีการคบหาดูใจกับชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมมีโอกาสมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าเขาจะมีแผนที่จะเดินทางมาเยี่ยมเยียนคุณนะหรือ มาเจอกันแบบตัวเป็นๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนอาจจะคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วในโลกออนไลน์อย่างเงี้ยฉันอยากเจอคุณแบบตัวเป็นๆตัวจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะ ซื้อตั๋ววางแผนเดินทางมาเยี่ยมเยียนคุณที่ประเทศของคุณมีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะคะเตรียมตัวไว้เนาะต่อมาก็คือไพ่6เหรียญใบนี้นะคะก็ขึ้นอีกแล้วจากในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมถุนก็ได้ไพ่ใบนี้นั่นแสดงว่าคุณยังเป็นคนที่เป็นคนให้ที่ดีมากๆนะถึงแม้ว่าจะได้รับกลับคืนมาบ้างนั่นนี่บางทีคุณก็อาจจะให้คนที่หยิบยืมเงินไปบ้างนั่นนี่นะคะแต่ก็ด้วยความสงสารด้วยความที่เป็นเพื่อนกันเป็นญาติพี่น้องกันหรืออะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะทวงยากนิดนึงหรือทวงไม่ได้เลยบางคนเนี่ยตัดความสัมพันธ์กันไปเลยก็มีนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นั่นเองนะบางคนเนี่ย อาจจะมีในเรื่องของกู้เงินนอกระบบเกิดขึ้นนะแต่อาจารย์ไม่แนะนำนะดอกเบี้ยนี่โหดอยู่พอสมควรนะ ต่อมานะก็คือไพ่ Queen of Pentacles ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีเมถุนในช่วงปัจจุบันคุณจะเป็นผู้หญิงที่มีรสนิยมดีมาก การใช้จ่ายการใช้เงินการจับจ่ายใช้สอยเงินของคุณเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆจะใช้จะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับมานั่นเองอันนี้ก็คือไพ่ผู้หญิงชาวราศีเมถุนในช่วงนี้และถ้าเป็นในเรื่องของการลงทุนคุณจะเป็นนักลงทุนที่รู้แล้วก็ฉลาดมากๆว่าจะควรลงทุนตอนนี้เวลานี้เวลาไหนควรลงทุนหุ้นอันนี้นะควรลงทุนในที่ดินควรลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือในทองอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้จังหวะได้เป็นอย่างดีนะคะในช่วงนี้ผู้หญิงชาวราศีเมถุน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคุณจะเป็นคนที่ช่างเลือกอยู่พอสมควรแล้วก็รสนิยมดีนะอย่างที่อาจารย์บอกก็คือคุณจะดูองค์ประกอบโดยรวมนะฐานะเขาเป็นยังไง การงานเขาเป็นยังไงเขามีความรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหนการใช้จ่ายเงินเขาเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่แค่เพียงความรักอย่างเดียวในยุคสมัยนี้ผู้หญิงชาวราศีเมถุนมององค์ประกอบโดยรวมนะคะกว่าจะคบใครสักคนหนึ่งนะเพราะว่าความรักอย่างเดียวในยุคนี้มันกินไม่ได้แล้วนะต่อมาผู้ชายชาวราศีเมถุน ในช่วงปัจจุบันนี้คุณจะมีโอกาสคบหาดูใจกับผู้หญิงที่เก่งในเรื่องของบริหารจัดการเงินหรือผู้หญิงที่ทำเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการธนาคารในเรื่องของการงานของเธอนะบางคนอาจจะเป็นนักธุรกิจเจ้าของกิจการเองเลยอะไรประมาณนี้ก็ได้แต่บางทีคุณก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราอาจจะฐานะไม่เท่าเทียมกับเธอรู้สึกด้อยค่าในตัวของตัวเองพอสมควรอะไรประมาณนี้บางทีคุณก็อาจจะรู้สึกแบบนี้เพราะว่าเธอเป็นคนที่ฐานะดีหรืออาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็สูงกว่าคุณก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีเมถุนส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีมีนราศีธาตุไฟราศีกรกฎราศีธาตุดินนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ในเดือนมีนาคมของชาวราศีเมถุนว่าจะมีอะไรนะ เกิดขึ้นกับคุณบ้างนั่นเองนะคะ ชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนมีนาคม ใบแรก 9 ดาบ The Sun 1 เหรียญ อัศวินถือถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วย3ถ้วยนั่นเองนะมาดูกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยนอนไม่หลับเหรอในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนะมันขึ้นมาเลยว่าบางทีหัวมันถึงหมอนแล้วมันมีเรื่องให้คิดมันมีเรื่องให้จิตตกวิตกกังวลค่อนข้างเยอะนะบางคนเนี่ยต้องพึ่งยาเพื่อที่จะนอนหลับพักผ่อนยาแบบ ทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันแต่อาจารย์รู้สึกว่ามีหลายคนนะคิดมากจิตตกวิตกไหนจะเรื่องงานไหนจะเรื่องปัญหาส่วนตัวไหนจะเรื่องเงินนั่นนี่นะในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนก็จะเป็นประมาณนี้หรือบางคนอาจจะตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็นอนไม่หลับอีกเลยอาการประมาณนั้นก็มีเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะแล้วบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพตามมานะถ้าพักผ่อนไม่เพียงพออะไรต่างๆนานาปัญหาทางสุขภาพที่อาจจะเป็นเรื่องหลักๆก็เป็นในเรื่องของสุขภาพสายตาของชาวราศีเมถุนนะบางคนอาจจะเป็นประมาณว่าสายตาผ้ามัวไปมีปัญหาในเรื่องของสายตามีโอกาสที่จะผ่าตัดสายตาหรือทำเลสิกหรืออะไรก็ว่ากันไป นะบางคนนี่มีอาการปวดหัวไมเกรนบ่อยๆในช่วงนี้ด้วยยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะพักผ่อนให้เพียงพอรู้อยู่ว่าคิดมากนะคะ ต่อมาก็คือไพ่เดอะซัน ใบนี้แสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีความเปล่งประกายอยู่ในตัวเองโดยเฉพาะคนที่ทำงานหรือคนที่แบบ ในโลกออนไลน์ บางคนอาจจะเป็น TikToker YouTuber มีแฟนเพจหรืออาจจะมีอะไรประมาณนี้นะคะในโลกออนไลน์ คุณค่อนข้างที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง หรือรู้ว่าตัวเองควรที่จะทำคอนเทนต์อะไรมากยิ่งขึ้น ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดีด้วยในช่วงนี้สำหรับไพ่ The Sun มันแสดงถึงความมีชื่อเสียงของคุณ มันแสดงถึงความสำเร็จ การประสบความสำเร็จสิ่งใดที่คุณคิดไว้ตั้งใจเอาไว้ในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมถุนนะ จะอายุเท่าไหร่ก็ตามจะหน้าเด็กมากๆ จะดูแลตัวเองดีเป็นพิเศษเลยในช่วงนี้ แล้วก็โมเมนต์ที่อยู่กับแฟนหรือคนรักคุณจะประมาณว่าทำตัวเหมือนเป็นเด็กๆ มีเสียงสองเสียงสามมีความออดอ้อน อะไรอย่างเงี้ยกับคนรักได้เป็นอย่างดีเป็นมุมที่น่ารักมากๆนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้นะ ได้จากผลกำไรได้เป็นเงินก้อนหรืออะไรก็ตาม แต่ในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนอย่างแน่นอน เงินก้อนของแต่ละคนมีมูลค่าที่แตกต่างกันไป ตามฐานะทางการเงินหรือตาม ฐานเงินเดือนของแต่ละคนหรือจากรายได้อะไรก็ว่ากันไป แต่มันมาเป็นก้อนอย่างแน่นอน ถึงแม้เงินก้อนนั้นมันจะเป็นเงินประมาณว่า 10,000 อะไรเงี้ย มันก็เป็นเงินก้อนของคนหนึ่งได้เหมือนกัน บางคนเงินก้อนหนึ่งของฉันจะต้องเป็นล้านอะไรเงี้ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าฐานะทางสังคม ฐานะทางการเงินของคุณน่ะเป็นยังไงนั่นเองนะคะ แล้วนะมีโอกาสว่าชาวราศีเมถุนจะได้รับความโชคดีจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งบางคนอาจจะได้ของขวัญที่ถูกใจจากคนที่คุณรักนะ อาจจะเป็นเงิน อาจจะเป็นทอง อาจจะเป็นเพชร อะไรก็ตาม ล้วนแล้วแต่มีมูลค่าและก็ของแท้แน่นอนนะ ต่อมาก็คือไพ่ Knight of Cup ใบนี้นะ ส่วนใหญ่แล้วชาวราศีเมถุนจะพบรักหรือพบกับความรักที่เป็นคนต่างถิ่นต่างที่ต่างจังหวัดต่างประเทศกัน ไม่ค่อยได้คบหาดูใจกับคนที่อยู่พื้นเพเดียวกัน หมู่บ้านเดียวกันอะไรประมาณนี้ไม่ค่อยได้เจอ ประมาณอารมณ์ประมาณนั้นชาวราศีเมถุนสักเท่าไหร่นัก ส่วนใหญ่แล้วนะบางทีคุณอาจจะเดินทางไปทำงาน เดินทางไปท่องเที่ยว เดินทางปุ๊บ มีโอกาสจะได้เจอกับคนรักที่เกิดจากการเดินทางได้เช่นเดียวกันอันนี้สำหรับคนโสดนะ หรือสำหรับคนที่แบบตอนนี้คบหาดูใจอยู่อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วจะเจอหรือว่าจะคบกับคนต่างจังหวัดหรือต่างประเทศกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขามีความรักความหวังดีมอบให้กับชาวราศีเมถุนด้วยนะ ต่ มีมุมที่โรแมนติกด้วยแหละนะต่อมาก็คือไพ่3ถ้วย ในช่วงเดือนมีนาคมของชาวราศีเมถุนนั้นก็บอกให้รู้ว่าจะมีการเฉลิมฉลองมีการออกงานมีการสังสรรค์มากยิ่งขึ้นในช่วงนี้ของชาวราศีเมถุนถึงแม้คุณจะไม่อยากออกงานไม่อยากที่จะไปสังสรรค์อะไรเยอะแยะมากมายแต่มันมีความจำเป็นนะบางคนจะต้องไปงานแต่งงานเพื่อนไปงานบุญไปงานบวชไปงานเลี้ยงไปงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่อะไรก็ตามมันเป็นความจำเป็นที่ชาวราศีเมถุนคุณจะต้องมีการสังสรรค์จะต้องมีการเข้าสังคมมากยิ่งขึ้นด้วยในช่วงนี้นะคะแล้วไพ่ใบนี้ยังบอกให้รู้ว่าเป็นการเฉลิมฉลองมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นบางคนอาจจะมีการแต่งงานมีพิธีมงคลสมรส ทำบุญบ้านใหม่บุญบวชบุญอะไรต่างๆกันอย่างเงี้ยเป็นการสังสรรค์อะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เยอะมากๆถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์นะมีโอกาสว่าแฟนเก่าหรือคนรักเก่าของชาวราศีเมถุนนั้นจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเขาอาจจะอยากรู้ว่าเอ๊ะตอนนี้คุณยังคงโสดอยู่ไหมหรือคุณไม่โสดแล้วหรือคุณแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะทักมาหาบางทีเขาอาจจะเจอกันด้วยความบังเอิญจากงานเลี้ยงนั่นนี่หรือคืนสู่เหย้าอะไรเงี้ยก็มีการพูดคุยกันมากยิ่งขึ้นนะถ้าคุณยังคงโสดอยู่เขาอยากจะหาช่องทางที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่แต่ถ้าคุณไม่โสดแล้วเขาก็จะแบบก็แค่ทักทายเพื่อนเก่าคนรักเก่าอารมณ์ประมาณนั้นเช่นเดียวกันนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนมีนาคมส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลมราศีธาตุดินราศีธาตุน้ำ ต่อมานะคะก็จะเป็นไพ่สรุป นะให้กับชาวราศีเมถุนนะ ไพ่ใบแรกคือเด็กถือเหรียญ ใบนี้สื่อให้เห็นว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นจะมาขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งหรือจะไปขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นชาวราศีเมถุนหรือคนรักของชาวราศีเมถุนก็ได้ที่รู้สึกว่าเอ๊ะฉันอยากขอโอกาสกลับมาปรับปรุงตัวกลับมาแก้ไขกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมให้ความรักเรามันไปในทิศทางที่ดีขึ้นฉันจะไม่ทำผิดอีกนั่นนี่อะไรก็ตามมันเป็นการขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงมากๆในช่วงนี้นั่นเองนะคะอีกอย่างหนึ่งถ้าบุตรบริวารลูกหลานของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้นะเขาจะเป็นเด็กที่รู้คุณค่าของเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์มากๆว่าคุณหาเงินมาได้ยากแค่ไหนนะคะขอให้คุณปลูกฝังเขาตั้งแต่อายุยังน้อยๆเลยเขาจะรู้ว่า กว่าพ่อแม่จะหาเงินมาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีเขาอาจจะเป็นเด็กแค่เด็กต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยแต่โตมาหรือการที่เป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเขาจะเป็นบางทีเขาอาจจะมีชื่อเสียงบางคนเขาอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตไปเลยเพราะได้รับจากการปลูกฝังที่ดีจากพ่อแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วเขาเป็นเด็กที่รู้คุณกตัญญูมากๆเด็กคนนี้นะบางคนเนี่ยคนนี้เขาอาจจะหาเงินเข้าบ้านหรืออาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวให้คุณได้อยู่ได้ใช้จนถึงทุกวันนี้ก็เพราะเขาด้วยซ้ำไปถ้าเป็นผู้หญิงก็ เป็นลูกกตัญญูเป็นผู้ชายเป็นเทพบุตรเทพธิดาอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Judgment ไพ่ใบนี้เหมือนตายแล้วฟื้นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เหมือนฟ้าหลังฝนชาวราศีเมถุนในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณจะผ่านเรื่องร้อนเรื่องหนาวเรื่องเศร้าเรื่องเสียใจอะไรมาเยอะแยะมากมายไม่เป็นไรแต่ว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอารมณ์เหมือนประมาณฟ้าหลังฝนมีสายรุ้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนฉันรู้สึกว่าชีวิตฉันเริ่มดีขึ้นมันเข้าที่เข้าทางอารมณ์ประมาณนั้นเช่นเดียวกันคุณทำอะไรก็ตามคุณจะอยู่ในสายตาของคนอื่นมากยิ่งขึ้นจากแต่ก่อนทำอะไรทำบุญกับคนนั้นไม่ค่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนั่นเองนะคะสำหรับไพ่ใบนี้บางคู่นะอยู่ด้วยกันก่อนแต่งนี้มีหลายคู่สำหรับความรักของชาวราศีเมถุนอยู่ด้วยกันก่อนแต่งลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันลองดูซิว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้ไหมก็มีหลายคู่เช่นเดียวกัน ต่อมาเป็นใบสุดท้ายนะคะก็คือไพ่ Knight of Wands นั่นเองใบนี้ก็สื่อให้เห็นว่าในช่วงเดือนมีนาคม ที่ชาวราศีเมถุนอาจจะมีการเดินทางในเรื่องของการทำงานบางคนเนี่ยจะต้องลงพื้นที่ไปต่างจังหวัดไปสัมมนาหรืออะไรก็ตามเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานชาวราศีเมถุนค่อนข้างที่จะชีพจรลงเท้าพอสมควรนะไม่ค่อยได้อยู่กับที่ไม่ค่อยได้อยู่กับออฟฟิศสักเท่าใดนักก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะมีการเคลื่อนไหวนะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆถ้าเป็นในเรื่องของความรักถ้ามีใครสักคนมาต้องตาต้องใจชอบพอชาวราศีเมถุนเขาก็จะเข้าหาคุณเลยจะกล้าเข้ามาจีบแบบตรงๆเลยบอกสารภาพไปเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณอาจจะเจอกับคนแบบนี้นะคะบางทีคุณอาจจะไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำไปนะเหมือน Love at the first sight หรือเป็นรักแรกพบอะไรประมาณนั้นนะโอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ